ไฮสวัสดี สำหรับใครนะครับที่อยากจะเติม UC เกม PUBG Mobile นะครับแล้วยังไม่มีแหล่งที่จะไปเติมนะครับแนะนำเพจบริการเติม UC ราคาถูก by Wizzard Gaming นะครับเพจนี้นะครับมีโปรโมชั่นมีเติมทุกราคาทุกขนาด พร้อมกับมีของแถมต่างๆ มากมายเลยนะครับถ้าเกิดสนใจฝากไปกดติดตามเพจนี้นะครับผมลิงก์อยู่ที่ใต้คลิปนี้เลยนะครับ
นั่น ใครอ่ะ
Watch out!
ไหนวะ
ที่ไหนวะ
เฮ้ยมี
ชี้
มันมี ตึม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 มาละ
Watch out!
ว่าหลังคามีหลังคามี
เออมีคนอยู่หลังคา มีคนอยู่หลังคา
Marked a location.
แล้วเราก็ยิงตรง
เฮ้ย
เนี่ยยิงแฟร์ที่นี่แหละ
นี้เลยไหม
หัวแตกหลังคาหัวแตก
ไปชาร์จเลย เฮ้ยตัวเดิม
น็อกน็อกหลังคาน็อก
น็อกเหรอ
น็อก
ไอ้เหี้ยพี่ยิงหลานกู
ละลายมึงไม่โดน
พี่ไม่โดนบ้าอะไร
ขอบคุณทุกคนมากๆเฮ้ย
อ้อยอ้อยอ้อยเจ็บ
รถมีใต้บ้านไงบี
Nope. เฮ้ย
อ๋อบักกี้เหรอ
เรา จะขับออกได้ทันเหรอ
น็อก เห็นปะเห็นตัวปะ
เอ้ยขวามีขวาล่าง
นั่นแหละพี่ยิงตรงนั้นน็อกแหละตรงเสียงปืนอะ
ขวาสองตัวปะ
กูยิงฟรี
ตัวเดิมอันนี้ตัวเดิม
น็อกไอ้ตัวน็อก
น็อกอีก
หลังต้นไม้ปะ อ๋อน้ำคาน
อันนี้ซ้
หลังคาอยู่บนหลังคามันอยู่บนหลังคาไม่เห็นจะหนอบนหลังคาบนหลังคามันเล็งเพียวๆเลยนะ
ขอบคุณธีรารัตน์ ศรีเทียนที่ส่งดาวมาให้200 ล้านดาว สวัสดีค่าพี่ฝน
เอ้าเดี๋ยวมันไม่น็อกอะบนหลังคามันมีเดี๋ยวมันมีบนหลังคาเห็นปะบนหลังคามันนอนอยู่
ไม่มี
โอเคโอเคโอเคผมเห็นเลย
ำอ๋อไม่ตรงนั้น
กูเห็นผีเหรอ
ได้จะผี
ยังอยู่หลังคาปะ
อ้า
ตายตายตาย
สวย ไม่รู้อะ
อ๋อ
เอาเอา
เดี๋ยวนะ
ตรงนู้นมันแย่ว่ะ
อุ้ย
เฮ้ยเดี๋ยว
หรือว่าตรงนู้นมันแย่
เอา อะไรอ่ะ
เฮ้ยคือเมื่อกี้
เออทำไมวะ
พี่คิดได้ว่าวัดไม่มีแล้วงงเลย
หนูเนตได้ปะ
พันยาเน็ตเลย
แล้วมันไม่โผล่เสียงเท้าเลยนะ
อยู่ข้างนอกตัวหนึ่ง
ใจตัวล่างมากกว่า
นอกหนึ่ง
ข้างบนตัวหนึ่ง
โดดเข้ามาแล้วหญิงข้างนอก
ข้างหลังบีอะนอกบ้านอะ
โดด
นั่นไงบีวิ่งตรงถนนหน้าห้องน้ำ
ยิงเล่นเขาดิ
ตรงไหนวะ
ข้างหลังบีอะ
ห้องน้ำอยู่ไหนวะ
ขวาขวา
ข้างหลัง นั่นไงมันวิ่งขึ้นเนินซ้าย
ดีนะมันไม่สอยหลัง ว้าวชื่อมันเหมือนบอทเลยอะลี
ใช่บอท
ไปหมด หมด
เสียงเป็นอะไรอะ
กูพยายามพูดเบาๆแล้วนะกู
ไอตีนั่นยังไม่หมดเลยไอบ้านจูอะ
บัตฮะ อยู่ซ้ายขึ้นเขามา
Marked a location. Marked a location.
เล่นอะไรครับเกมลูปครับโปรแกรมเกมลูปครับ
ไม่มีคนข้างหลังเราจริงดิ
เราต้องไปเล่น เนินอะ
บ้านนา
เล่นบ้านไม่ได้เล่นบ้านเราตุยแน่ ถ้าเข้าบ้านก่อนเราเสียเปรียบพี่เคย
พี่เห็นไหมนะ
ก็ไม่เห็นนะดิ
เออผมก็ไม่เห็นผมพูดอย่างนั้น
มันอยู่ซ้ายอ่ะ
กระสุนหมดว่ะ หญิงเล่นนี่ไปนะไปเล่นฝั่งขวา
หมดได้ไงคือผมกับ
มีคนเดินชิดบ้านมั้งนะ มันสโมกอะ
มีคนอยู่ตรง จะผีตรงนี้ อุ๊ย
ชิดมาแล้วตัวหนึ่ง
อะไรดำๆวะน่ะ
เอ็ดหรอก
หญ้า
น็อกหนึ่ง เชื่อเจ็บอยู่เจ็บอยู่เจ็บมากเจ็บมากอุ้ยขาดเม็ดเดียวหญิงเม็ดเดียวจริงถ้ายิงโดนอ่ะระเบิดไปก็ได้ระเบิดไปก็ได้มันน่าจะพันยา
ไปไหน
นับไปดีนับไปดีนับไปดีน้อง อ่ะ
เกินเฮ้ยแต่ก่อน
สวย
นี่ไง
อ้าว
มัน
เนตตูนไง
เม็ดเดียวจริงมันเม็ดเดียวจริงหญิงโดนอีกเม็ดหนึ่งใช่ปะ ของพี่ขาดอีกประมาณ2เม็ดยิงน่าจะโดนตีนไปเม็ดหนึ่งอ่ะเมื่อกี้ไม่โดนตีนก็โดนตัว เฮ้ยลงมาได้เอ็มโฟลเอาเพื่อนไปแล้วหนึ่งโอเคไม่เป็นไรเพื่อน เรารับผิดชอบเอง ไปแล้วสอง What ทำไมมันยิงพื้นอย่างนั้นอ่ะ พี่ทำไมพวกต่างชาติตุยแล้วชอบกดออกเลยเอ้า เออว่ะ เขากดออกเลยนี่ว่ะ เขากดออกทำไมอ่ะ อันนี้คือเราเหมือนเราเล่นวันแมนปะเนี่ย สงสัยว่าทำไมต้องกระโดดต่อยกบเสียงเดินล่ะคะใช่ครับตอนนี้มันยังเป็นบั๊กอยู่ครับแล้วเขาก็ใช้กันแพร่หลายไม่ว่าจะเป็นในรายการแข่งหรือว่าในห้องปกติคือเขาใช้กระโดดต่อยกันเป็นเรื่องปกติแล้วครับมันมีรายการแข่งที่ผมไปแข่งมาแล้วก็ผมไปดูกฎกติกามาเขาบอกว่าสามารถใช้ได้ทุกอย่างเลยค่ะผมก็เลย มาใช้นะครับแล้วก็ไปเจอปกติแบบในโทรศัพท์เขาโดดต่อยกันเป็นว่าเล่นเลยครับการโดดต่อยเนี่ยช่วยให้การเก็บเสียงเท้าเนี่ยมันดีขึ้นครับลองไปปรับปรุงใช้กันดูครับ เล่นด้วยได้ไหมครับสวัสดีครับ ต่อไปยากเลยนะต่อไปยากเลยนะเพราะว่า มันจะเริ่มแบบว่าไกลขึ้นนะกองฟางอะ กองฟางจะไกลขึ้นนะจะเริ่มยากนะ เอา ผมเอาสุดด้วยดิ โอเค โอ้โห ของดีอยู่ตรงนี้ก็ไม่บอก ไอ้นี่บอกโอ้โหแล้วมึงไปซ้ำกูล่ะ มึงซ้ำกูกูก็ได้เล่นเร็วทำไมไปซ้ำกูวะอะไรอย่างเงี้ยชัวร์มันกำลังด่าเราอย่างนี้อยู่ใช่ไหมปะ วงยากจังอะโอ้โห อะไรมันจะขนาดนั้นวะวงอะผมถามจริงเหอะ ชีวิตต้องมาเจอกับอะไรอย่างนี้ ต้องกินไก่แล้วไม่รู้ว่าตอนนี้จะเอาที่2ได้หรือเปล่าด้วยซ้ำครับตอนนี้ เฮ้ยวง โอ้โห ผมลืมดูวง ได้ที่3อ่ะผมกะวงผิดขอโทษครับทุกคนผิดคาดขอโทษครับทุกคนเตรียมยามา12ชิ้นกะวงผิดต้องสู้วงครับเมื่อกี้แต่ผมกะวงผิดไปหน่อยนึง เป็นงั้นน่าจะได้สักที่2ครับอันนี้จริงๆไม่เผลอๆได้ที่1ด้วยครับ เตรียมยาไว้แล้วนะแต่แบบกะ damage วงผิดคิดว่าแบบสู้ได้อีกครั้งหนึ่งแล้วก็ใช้ยาพันสู้วงอีกหน่อยนึงอะไรเงี้ย แต่แบบไม่คิดว่ามันจะแรงอะไรขนาดนั้นนะเผลอๆที่1นะถ้าสู้วงเมื่อกี้ได้ เสียดายว่ะขอโทษครับขอโทษครับ ขอโทษที่แบบให้ได้ที่2ไม่ได้ครับ ประสบการณ์ดีๆวงเมื่อกี้นึกว่าจะชนได้สักครั้งหนึ่งครับแรงไปหน่อยวงแรงไปหน่อย สำหรับใครนะครับที่ดูคลิปแล้วยังรู้สึกไม่อิ่มหนำสำราญใจเหมือนมันสั้นเกินไปนะครับสามารถไปติดตามผมได้นะครับที่ live stream สดนะครับในนั้นเรา stream กันยาวถึง 5-6 ชั่วโมงต่อวันเลยนะครับอยู่ที่ Facebook Fanpage LFF Life for Fun นะครับผมถ้าเกิดอยากจะดูฝากไปกดติดตามให้กับผมด้วยแล้วกันนะครับผมขอบคุณมากครับ